สวัสดีค่ะสโมสรไลออนส์พิษณุโลก ได้ทำกิจกรรมเพื่อสงเคราะห์ ผู้ต้องการโอกาสสร้างความสุขให้กับบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์วังทอง กรรมที่เป็นประโยชน์แก่ผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส รวมถึงในสภาวะภัยพิบัติต่างๆ ตลอดจนเรื่องของเบาหวานมะเร็งในเด็ก เรื่องของพิทักษ์สายตา ไร้ทั้งหลายที่พวกเราสามารถช่วยได้เราทำทันทีค่ะ ด้วยความภาคภูมิใจ
ค่ะ
ค่ะวันนี้คณะกรรมการสโมสรไลออนพร้อมสมาชิกกำลังทยอยมาค่ะท่านหนึ่งนิดไลออนท่านหนึ่งนิดมาถึงแล้วไลออนมณีรัตน์ท่านเลขาธิการสโมสรไลออนพิษณุโลกท่านไลออนสายปัญญาระเวกโฉม
เหรัญญิก
ท่านเหรัญยิกค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ด้วยความภาคภูมิใจได้พบท่านนายกผ่านพ้นค่ะสวัสดีค่ะท่านนายอ้อนมีระวันช่วงชวาลัยสวัสดีค่ะ
ค่ะ ที่ได้มาสถานสงเคราะห์ คนไร้ที่พึ่งนะคะของวัง
วังท่านมีแต่รอยยิ้มต่อมวลชนค่ะสวัสดีค่ะท่านไลออนพงษ์ชัยวัฒน์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้แต่งตัวหล่อเป็นพิเศษค่ะ ด้วยหัวใจที่เป็นบุญกุศลสาธุต้องร้องเพลง
ความดีความงามของคุณเนี่ยผมมอบดอกไม้
โอ้ยินดีค่ะมอบดอกไม้ให้กับมวลมนุษยชาติ ที่ สรรสร้างความสุขค่ะ